สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูตาอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะไปทํากิจกรรมที่2ในเรื่องของสมบัติของวัสดุก่อนและหลังผสมกันเป็นอย่างไรนะคะแต่ก่อนที่จะไปขึ้นกิจกรรมของเรานะคะคุณครูจะขอทบทวนกิจกรรมเมื่อชั่วโมงที่แล้วก่อนนะคะซึ่งเมื่อชั่วโมงที่แล้วคุณครูมีเนื้อเรื่องให้นักเรียนได้อ่านไปพร้อมๆกันก็คือในเรื่องของอเปเปอร์มาเชใช่ไหมคะเกิดจากการนําวัสดุ มากกว่า1ชนิดมาผสมกันซึ่งเปเปอร์มาเช่เนี่ยทำมาจากกระดาษเหลือใช้ผสมกับกาวใช่ไหมคะซึ่งจะทำให้กระดาษเนี่ยแข็งตัวทำให้สามารถทำเป็นรูปทรงต่างๆได้และการนำวัสดุมากกว่า1ชนิดมาผสมกันจะทำให้สมบัติของวัสดุเปลี่ยนไปจากเดิมวันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นกิจกรรมที่สอง เรากันต่อนะคะในเรื่องของสมบัติวัสดุก่อนและหลังผสมกันเป็นอย่างไรคะค่ะคุณครูจะให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบเรียนหน้าที่32นะคะและหนังสือแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่45-48แต่ให้นักเรียนเปิดหน้าที่45รอไว้เลยค่ะ ค่ะนักเรียนคุณครูมีกระดาษเหลือใช้ที่คุณครูฉีกแช่น้ําไว้หนึ่งชั่วโมงและบีบจนหมาดให้นักเรียนได้ดูโดยใช้ทักษะการสังเกตเข้ามาช่วยนะคะและถ้าคุณครูนํากระดาษเหลือใช้ที่คุณครูฉีกแช่น้ําไว้หนึ่งชั่วโมงบีบจนหมาดมาผสมกาวนักเรียนคิดว่าน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นักเรียนลองคิดหรืออาจจะตอบก็ได้นะคะ นักเรียนจังจาได้ไหมคะว่าคุณครูเคยให้นักเรียนได้ดูรูปกระปุกอมสินที่คุณครูเตรียมไว้ให้นักเรียนดูมีอยู่สองรูปจะสังเกตได้ว่ากระปุกอมสินที่เป็นรูปโดเรมอนทํามาจากพลาสติกใช่ไหมคะซึ่งทํามาจากวัสดุชนิดเดียวส่วนอีกรูปหนึ่งเป็นกระปุกอมสินที่ทํามาจากเปเปอร์มาเช่ซึ่งทํามาจากวัสดุสองชนิดก็คือกระดาษเหลือใช้ผสมกับกาว จะสังเกตได้ว่าวัตถุบางชนิดทำมาจากวัสดุชนิดเดียวและวัตถุบางชนิดทำมาจากวัสดุหลายชนิดผสมกันนะคะนักเรียนลองคิดดูนะคะว่าเมื่อถ้าเรานำวัสดุหลายชนิดมาผสมกันนักเรียนคิดว่าจะทำให้วัสดุหลังผสมกันเกิดการเปลี่ยนแปลงและมีสมบัติเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมและหาคำตอบพร้อมกันนะคะ เราจะมาอ่านชื่อกิจกรรมที่สองไปพร้อมๆกันนะคะให้นักเรียนได้ฝึกอ่านให้เก่งให้คล่องด้วยค่ะนักเรียนสมบัติของวัสดุก่อนและหลังผสมกันเป็นอย่างไรคุณครูจะอ่านชื่อกิจกรรมให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะกิจกรรมที่สองสมบัติของวัสดุก่อนและหลังผสมกันเป็นอย่างไรและที่สําคัญเลยก่อนที่เราจะไปทํากิจกรรมกันเราก็จะต้องไป ดูที่จุดประสงค์ของคําว่าทําเป็นคิดเป็นหรือจุดประสงค์ของกิจกรรมที่เราจะต้องนําไปเขียนในเล่มแบบฝึกหัดก่อนทํากิจกรรมนั่นเองเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะทํากิจกรรมนี้เพื่อสังเกตและเปรียบเทียบสมบัติของวัสดุก่อนและหลังผสมกันคุณครูจะอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะทํากิจกรรมนี้เพื่อสังเกตและเปรียบเทียบสมบัติ ของวัสดุก่อนและหลังผสมกันเราจะนำทำเป็นคิดเป็นนะคะไปใส่ในเล่มแบบฝึกหัดหน้า45ตรงคำว่าจุดประสงค์อของกิจกรรมพร้อมกันค่ะนักเรียนทำกิจกรรมนี้เพื่อเพื่ออะไรคะนักเรียนเราสามารถ ดูจากหนังสือแบบเรียนตร,ตรงคำว่าทำเป็นคิดเป็นนะคะเอามาใส่ในจุดประสงค์ได้เลยคุณครูเชื่อว่าหลายคนอาจจะเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนคนที่ยังเขียนไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะนักเรียนทำกิจกรรมนี้เพื่ออะไรคะนักเรียนเพื่อสังเกตค่ะเติมคำว่าสังเกตลงไปนะคะและและอะไรคะนักเรียนและเปรียบ เทียบนะคะเติมลงไปเลยค่ะเราจะเติมคําว่าเปรียบเทียบนะคะสมบัติของวัสดุก่อนและหลังผสมกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูสิ่งที่ต้องใช้ในการทํากิจกรรมกันนะคะค่ะสิ่งที่ต้องใช้ในการทํากิจกรรมมีดังนี้นะคะกระดาษเหลือใช้กันไกน้ำกาวลาเท็ ถุงมือจานพลาส,สติกและหลอดหยดนะคะเราจะไปดูขั้นตอนการทำกิจกรรมว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะคะค่ะเราจะมาดูกิจกรรมการทดลองนะคะว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะคะเรามาดูข้อแรกเลยเขาบอกให้เราเนี่ยสังเกตลักษณะของกระดาษและกาวและบันทึกผลนะคะคุณครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ดูนะคะว่า เราเนี่ยจะต้องสังเกตรกระดาษและกาวว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาบันทึกผลการทำกิจกรรมกันนะคะเมื่อนักเรียนได้ดูวิดีโอนะคะเราได้สังเกตลักษณะของกระดาษและกาวไปแล้วนะคะเราก็จะมาบันทึกผลการทำกิจกรรมในหน้า45ไปพร้อมๆกันค่ะนักเรียนเมื่อนักเรียนดูวิดีโอไปแล้วนะคะจากการสังเกตนักเรียนมองเห็นกระดาษมีลักษณะอย่างไรคะเดี๋ยวเราจะบันทึกพร้อมกันค่ะนักเรียน ครูเชื่อว่าหลายคนตอบได้นะคะใครเขียนเองได้เขียนเองได้เลยนะคะหรือถ้าใครไม่มั่นใจเดี๋ยวทําไปพร้อมกันค่ะนักเรียนกระดาษมีลักษณะอย่างไรคะนักเรียนเป็นแผ่นไหมคะอ่าเป็นแผ่นค่ะเขียนได้เลยค่ะจากการสังเกตเนื้อกระดาษเรียบไหมคะนักเรียน่ถ้าเรียบนักเรียนเขียนได้เลยค่ะเว้นวรรคคำให้สวยงามนะคะและเป็นไงคะหนาหรือบาง และบางค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะเขียนว่ากระดาษมีลักษณะเป็นแผ่นเรียบและบางค่ะต่อไปนะคะเมื่อเราดูวิดีโอเมื่อกี้แล้วนะคะเรามาดูว่ากาวมีลักษณะอย่างไรคะกาวที่คุณครูใช้ทําการทดลองนะคะคุณครูใช้กาวลาเท็กนะคะนักเรียนสังเกตเห็นลักษณะเนื้อกาวมีสีอะไรคะ สีขาวนะคะเขียนได้เลยค่ะมีสีขาวเป็นของแข็งหรือของเหลวคะนักเรียนเป็นของเหลวเว้นวักด้วยนะคะจากการที่คุณครูคนให้ดูจากวิดีโอนักเรียนคิดว่าเนื้อกาวเป็นไงคะเหนียวไหมคะหนืดไหมคะเขียนได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะเขียนว่ากาวมีลักษณะ มีสีขาวเป็นของเหลวเหนียวและหนืดค่ะนักเรียนลองหัดสะกดด้วยตัวเองนะคะใครที่สะกดได้เขียนได้ถูกต้องยอดเยี่ยมมากเลยค่ะค่ะเราก็จะไปดูทําอย่างไรในข้อต่อไปกันนะคะค่ะเรามาดูข้อที่สองกันนะคะฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆ สังเกตความยากง่ายในการฉีกกระดาษแล้วหยดน้ำลงบนกระดาษสังเกตการดูดซับน้ำของกระดาษบันทึกผลการเรียนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะได้ดูวิดีโอนะคะให้นักเรียนสังเกตนะคะถึงความยากง่ายของการฉีกกระดาษแล้วก็สังเกตว่าหยดน้ำลงไปบนกระดาษแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ่ะ จากการที่นักเรียนได้ดูวิดีโอนะคะในการฉีกกระดาษและการดูดซับน้ำของกระดาษผลจากการสังเกตเดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมหน้าข้อความที่เราเลือกไปพร้อมๆกันนะคะจากการดูวิดีโอนักเรียนสังเกตเห็นได้ว่าการฉีกกระดาษเนี่ยเป็นยังไงคะฉีกได้ง่ายฉีกได้ยากหรือฉีกไ่ได้เลยคะนักเรียนฉีกได้ง่ายคะ่ะให้นักเรียนใส่เครื่องหมายถูกลงไปเลยคะ่ะ ต่อไปนะคะจากการที่เราได้ดูวิดีโอนะคะจะสังเกตได้ว่ากระดาษมีการดูดซับน้ำหรือไม่ดูดซับน้ำคะนะักเรียนเมื่อคุณครูหยดน้ำลงไปในกระดาษแล้วเป็นไงคะสังเกตได้ว่ากระดาษเป็นไงคะเปลี่ยนสีไหมคะาการกระจายของวงน้ำที่ไปที่กระดาษเป็นไงคะกระจายกว้างมากขึ้นแสดงว่ากระดาษเป็นไงคะดูดซับน้ำไหมคะ ดูดซับน้ํานักเรียนใส่เข้าหมายถูกลงไปในช่องดูดซับน้ําเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะทําอย่างไรในข้อที่สามต่อไปค่ะต่อไปเรามาดูข้อที่สามกันต่อนะคะว่าจะต้องทําอย่างไรนะคะนํากระดาษชิ้นเล็กๆที่ฉีกไว้มาแช่น้ําประมาณหนึ่งชั่วโมงข้อที่สี่ค่ะนํากระดาษที่แช่น้ําแล้ว มาผสมกับกาวจากนั้นแผ่เป็นแผ่นบางๆบนจานพลาสติกวางไว้ให้แห้งและข้อที่5ค่ะร่วมกันอภิปรายว่าความยากง่ายในการฉีกกระดาษและการดูดซับน้ำของกระดาษก,ก่อนและหลังอัดกาวเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบันทึกผลค่ะเดี๋ยวคุณครูจะมีวิดีโอให้นักเรียนได้ดูนะคะ เมื่อนักเรียนได้ดูวิดีโอแล้วนะคะเราก็จะมาบันทึกผลการทดลองในเรื่องของส่วนของการคาดคะเนกันต่อนะคะให้นักเรียนทําเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมหน้าข้อความที่เราเลือกนะคะเราจะมาดูนะคะว่านักเรียนมีการคาดคะเนอย่างไรหลังจากได้ดูวิดีโอในเรื่องของกระดาษอัดกาวนะคะ เขาบอกว่ากระดาษหลังอัดกาวมีสมบัติจากการคาดคะเนะคะจากการที่นักเรียนได้สังเกตจากกิจกรรมในวิดีโอแล้วนะะักเรียนคิดว่าจากการสังเกตนักเรียนจะคาดคะเนได้ว่าอย่างใรนะคะหลังกระดาษหลังอัดกาวมีสมบัตินะะักเรียนคิดว่ามีสมบัติเหมือนหรือแตกต่างจากกระดาษก่อนอัดกาวะคะน,ะคะนะคะักเรียน นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลยนะคะเหมือนหรือแตกต่างคะนักเรียนแตกต่างใช่ไหมคะนักเรียนขีดเครื่องหมายถูกไปได้เลยคะ่ะต่อไปโดยกระดาษหลังอัดกาวจากการคาดคะเนนะคะจากการที่นักเรียนได้ดูวิดีโอที่คุณครูได้นํากระดาษ ผสมกับกาวแล้วนะคะนักเรียนคิดว่าจากการคาดคะเนนักเรียนคิดว่ากระดาษโดยหลังอัดกาวแล้วเนี่ยนักเรียนคิดว่าฉีกง่ายหรือฉีกยากหรือฉีกไม่ได้เลยค่ะคุงตรงไปผสมกาวนะคะแล้วก็ตากไว้นะคะนักเรียนคิดว่าถ้าแห้งแล้วเนี่ยกระดาษโดยหลังอัดกาวนักเร,รียนคิดว่านักเรียนคาดคะเนว่าจะฉีกได้ง่ายฉีกได้ยากหรือฉีกไม่ได้เลยค่ะ นักเรียนฉีดเครื่องหมายถูกได้เลยนะคะฉีดได้ยากใช่ไหมคะฉีดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะนะคะและนักเรียนคิดว่าโดยกระดาษหลังอัดกาวเนี่ยนะคะแล้วก็แผ่ไวในจานตากจนแห้งเนะี่ยการคาดคะเนของนักเรียนนักเรียนคิดว่าถ้าคุณครูหยดน้ำลงไปเนี่ยนักเรียนคิดว่าจะดูดซับน้ำหรือไม่ดูดซับน้ำคะฉีกเครื่องหมายถูกลงไปได้เลยนะคะ ไม่ดูซับน้ำใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมของเราต่อไปนะคะค่ะเรามาดูข้อที่6นะคะนํากระดาษหลังอัดกาวมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆและหยดน้ําลงบนกระดาษนั้นสังเกตและบันทึกผลข้อที่7อภิปรายเปรียบเทียบสมบัติของกระดาษ ก่อนและหลังอัดกาวแล้วนําเสนอคะ่ะคุณครูจะมีวิดีโอให้นักเรียนได้ดูแล้วก็สังเกตนะคะหลังจากนั้นเราก็จะนําผลการสังเกตเนี่ยไปบันทึกผลการสังเกตกระดาษหลังอัดกาวกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะจากการที่นักเรียนได้ดูวิดีโอนะคะจากผลการสังเกตสมบัติของกระดาษหลังอัดกาวนะคะในเรื่องของความยากง่ายของการฉีดและการดูดซับน้ําเราก็จะมาบันทึกผลการสังเกตกันนะคะโดยการทําเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมหน้าข้อความที่เราเลือกนะคะ เราไปดูนะคะความยากง่ายของการฉีกนะคะจากนักเรียนดูในวิดีโอแล้วนะคะคุณครูฉีกกระดาษง่ายหรือฉีกยากหรือฉีกไม่ได้เลยค่ะนักเรียนให้น,นักเรียนฉีกข้หมายถูกลงไปเลยนะคะฉีกได้เป็นยังไงคะฉีกได้ยากใช่ไหมคะการดูดซับน้ําคุณครูหยดน้ําลงไปนะคะในกระดาษหลังอัดกาว นะคะนักเรียนสังเกตนะคะหยดน้ําที่ครูหยดไปนะคะมีการดูดซับน้ําหรือไม่ดูดซับน้าคะนักเรียนคิดได้เลยค่ะไม่ดูดซับน้ําใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวเราจะมาทํากิจกรรมตอบคําถามชารู้อะไรไปพร้อมๆกันค่ะค่ะเราจะมาดูกิจกรรมชารู้อะไรหรือ กิจกรรมการตอบคําถามหลังการทํากิจกรรมนั่นเองนะคะเรามาดูข้อแรกกันนะคะนักเรียนพร้อมหรือ,อยังคะคุณครูให้เวลานักเรียนได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตอนนี้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่47หรือ,อยังเราจะได้ทำไปพร้อมๆกันนะคะค่ะเรามาดูข้อที่1นนะคะ อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะนักเรียนนะคะจะได้อ่านคล่องๆนะคะอ่านเก่งๆนะคะอ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะข้อที่1กระดาษก่อนและหลังอัดกาวมีสมบัติเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะคุณครูอ่านทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะกระดาษก่อนและหลังอัดกาวมีสมบัติเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเราควรจะเติมคาใดลงไปนะคะ กระดาษก่อนและหลังอัดกาวมีสมบัตินักเรียนเห็นในวงเล็บไหมคะเขามีคำให้เราเลือกนะคะเราเลือกหนึ่งคำนะคะเพื่อจะเอามาเติมในช่องว่างเป็นคำที่ถูกต้องที่สุดนะคะกระดาษก่อนและหลังอัดกาวมีสมบัติเราจะเลือกคำไหนดีคะนักเรียน ก่อนและหลังอาก,กาวมีกระดาษมีสมบัติเหมือนหรือแตกต่างกันคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนตอบได้แน่นอนค่ะ่าแตกต่างกันใช่ไหมคะนักเรียนเติมลงไปได้เลยคะ่ะแต่ถ้านักเรียนยังไม่เติมนะคะนักเรียนสามารถนะคะใช้ไม,ม้บรรทัดนะคะและดินสอขีดเส้นใต้คําที่นักเรียนเลือกไว้ก่อนได้นะคะหลังจากนั้นมีเวลานักเรียนก็จะนําคําที่นักเรียนเลือกคือที่ขีดเส้นใต้ไว้มาเติมลงในช่องว่างค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะนักเรียนกระดาษก่อนและหลังอัดกาวมีสมบัติเมื่อกี้เราเติมคําว่าแตกต่างกันใช่ไหมคะนักเรียนก็ขีดเส้นใต้คําว่าแตกต่างกันค่ะเดี๋ยวเรามีเวลาเราก็จะมาเขียนอีกทีหนึ่งนะคะต่อไปค่ะเพราะเมื่อนํากระดาษก่อนอัดกาวมาฉีกแล้วพบว่าจากการที่นักเรียนได้ดูวิดีโอที่คุณครูให้ดูไปกระดาษ ก่อนอัดกาวฉีกได้เป็นยังไงคะมีคำให้เราเลือกสามคำนะคะฉีกได้ง่ายฉีกได้ยากฉีกไม่ได้ค่ะนักเรียนขีดได้เลยค่ะฉีกได้เป็นยังไงคะก่อนอัดกาวฉีกได้ง่ายใช่ไหมคะจายถ้าใครตั้งใจดูคลิปวิดีโอที่คุณครูให้ดูนะคะจะสังเกตได้ว่าคุณครูเนี่ยฉีกกระดาษได้ง่ายมากเลยนะคะเพราะกระดาษยังไม่ได้อัดกาวนะคะ นักเรียนขีดเส้นไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรานําคําที่เราขีดเส้นมาใส่ในช่องว่างอีกทีค่ะนักเรียนต่อไปค่ะและเมื่อนํากระดาษก่อนอัดกาวมาหยดน้ําแล้วกระดาษเป็นยังไงคะจากการดูวิดีโอเป็นยังไงคะคุณครูนํากระดาษก่อนที่จะอัดกาวคุณครูหยดน้ําลงไปนะคะกระดาษเป็นยังไงคะ จะเห็นได้ว่ากระดาษยังจำได้ไหกระดาษเปลี่ยนสีใช่ไหมคะแล้ววงน้ํากระจายมากกว้างมากขึ้นแสดงว่ากระดาษมีการดูดซับน้ำคะ่ะนักเรียนขีดคําไม่ได้เลยค่ะเมื่อนํากระดาษหลังอัดกาวมาฉีกแล้วพบว่าอ่าครูย้อนไปพูดถึงในเรื่องของวิดีโอนิดนึงนะคะคุณครูฉีกแช่น้ําไว้ผสมกับกาวใช่ไหมคะแล้วนํามาแผ่ ให้เต็มจานเลยแล้วรอให้แห้งหลังจากนั้นคุณครูเอานามาทดสอบใช่ไหมคะว่าเอามาฉีกปรากฏว่าฉีกได้ง่ายหรือฉีกได้ยากคะนักเรียนฉีกได้ยากใช่ไหมคะขีดเส้นใต้ไว้เลยคะนักเรียนะนะคะและเมื่อนํากระดาษหลังอัดกาวมาหยดน้ํากระดาษหลังอัดกาวเป็นยังไงคะ จากการดูวิดีโอลองคิดดูสิคะถ้าใครตั้งใจดูตอบได้ทันทีเลยนะคะนะคะกระดาษหลังอัดกาวนะคะถูกเคลือบด้วยกาวใช่ไหมคะแห้งคุณครูหยดน้ำลงไปจะสังเกตได้ได้ว่าวงน้ำที่คุณครูหยดไปเนี่ยเป็นยังไงคะดูดซับหรือไม่ดูดซับคะไม่ดูดซับน้ำใช่ไหมคะเยี่ยมมากคะ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สองต่อกันคะ่ะ เรามาดูข้อที่สองต่อนะคะอ่านจดพร้อมกันค่ะนักเรียนฝึกอ่านไปในตัวนะคะจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับสมบัติของวัสดุที่ได้จากการนำวัสดุมาผสมกันค่ะเหมือนเดิมค่ะนักเรียนเขามีคำให้เราเลือกนะคะเราเลือกคำไหนนะคะเราจะไม่ต้องเขียนลงไปในช่องว่างก็ได้ให้นักเรียนนะคะขีดเส้นใต้เอาไว้นะคะ,ะถือว่าเราเลือกคำที่ถูกต้องแล้วแล้วเดี๋ยวเรามีเวลาเราก็ กลับมาเขียนเติมลงในช่องว่างค่ะนักเรียนกระดาษเป็นวัสดุที่ที่เป็นยังไงคะเขามีคําให้เราเลือกคือดูดซับน้ํากับไม่ดูดซับน้ําค่ะนักเรียนง่ายสุดๆสําหรับนักเรียนใช่ไหมคะดูดซับน้ําใช่ไหมคะค่ะข,ขีดเส้นใต้ลงไปเลยค่ะนักเรียนนะคะใต้คําที่เราเลือกและและเป็นยังไงคะกระดาษนี่เป็นฉีกได้ง่ายฉีกได้ยากหรือฉีกไม่ได้เลย กระดาษเป็นวัสดุที่เป็นยังไงคะฉีกได้ง่ายฉีกได้ยากฉีกไม่ได้ฉีกได้ง่าย,ย,าายใช่ไหมคะนักเรียนฉีดเส้นใต้คำที่เราเลือกไว้ได้เลยคะ่ะกาวเป็นวัสดุที่ทําให้วัสดุอื่นเป็นยังไงคะนักเรียนจากการทำปเปอร์มาเช่จากการทําในคลิปที่คุณครูให้นักเรียนได้ดูกันกาวเนี่ยทำให้วัสดุเป็นยังไงคะเชื่อมติดกันหรือแตกออกจากกันคะ เชื่อมติดใช่ไหมคะขีดเส้นใต้ไว้ได้เลยคะ่ะนักเรียนและเมื่อนำกระดาษและกาวมาผสมกันทำให้วัสดุหลังผสมมีสมบัติเป็นยังไงคะนักเรียนคุณครูทบทวนอีกทีนะคะและเมื่อนำกระดาษและกาวมาผสมกันทำให้วัสดุหลังผสมมีสมบัติเป็นยังไงคะนักเรียนเหมือนหรือแตกต่างกันคะ แตกต่างไปจากกระดาษก่อนนำมาผสมกานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราเลือกคำว่าแตกต่างให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่เราเลือกไว้ได้เลยคะ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สามต่อคะ่ะค่ะเรามาดูข้อที่สามกันนะคะจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไรมาดูพร้อมกันค่ะนักเรียนนะคะวัสดุบางอย่างสามารถนำมา คาให้เราเลือกสองคำเหมือนเดิมนะคะนักเรียนเลือกคาไหนขีดเส้นใต้คํานะคะคําที่ถูกต้องเอาไว้นะคะวัสดุบางอย่างสามารถนํามานํามาทําไมคะในเรื่องของเปเปอร์มาเช่เรานํามาผสมกันใช่ไหมคะนักเรียนขีดเส้นใต้คําที่นักเรียนเลือกได้เลยคะ่ะทาให้วัสดุหลังผสมมีสมบัติเป็นยังไงคะเหมือนหรือแตกต่างคะนักเรียน คุณครูเชื่อว,ว่านักเรียนต้องเลือกคําที่ถูกต้องแน่นอนก็คือคําว่าแตกต่างนั่นเองนะคะแตกต่างไปจากสมบัติของของอะไรคะวัสดุหรือสิ่งของของวัสดุก่อนผสมนะคะนักเรียนขีดเส้นใต้คําที่นักเรียนเลือกนะคะแต่อย่าลืมนะคะคําที่เราขีดเส้นเอาไว้เราต้องนําไปเติมในช่องว่างด้วยนะคะเขียนลงไปในช่องว่างให้ครบทุกช่องนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะนักเรียนเป็นกิจกรรมอยากรู้อีกว่านะคะเหมือนเดิมค่ะนักเรียนเขาอยากให้หนักเรียนเนี่ยได้ตั้งคําถามนะคะสิ่งที่นักเรียนเนี่ยสงสัยหรือว่าอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสมบัติของวัสดุที่ได้จากการนําวัสดุมาผสมกันนะคะอย่างเช่นในชีวิตประจําวันมีวัสดุอะไรบ้างที่เกิดจากการนําวัสดุมาผสมกันนะคะนักเรียนมีความที่จะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะนักเรียนสามารถตั้งคําถาม เขียนไปได้เลยค่ะคนละหนึ่งคำถามค่ะค่ะจากกิจกรรมที่เราได้เรียนไปนะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของวัสดุที่ได้จากการนำวัสดุมาผสมกันนะคะวัสดุบางชนิดสามารถนำมาผสมกันแล้วทำให้ได้วัสดุหลังผสมที่มีสมบัติแตกต่างไปจากสมบัติของวัสดุก่อนผสมนะคะคุณครูมีตัวอย่างนะคะ ศิลปะกระดาษอัดกาวหรือเปเปอร์มาเช่นะคะมาให้นักเรียนได้ดูกันเพื่อนักเรียนมีเวลานักเรียนอาจจะชวนผู้ปกครองได้ทํางานศิลปะกระดาษอัดกาวหรือเปเปอร์มาเช่นะคะเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนนะคะไปสรุปกิจกรรมที่เราได้เรียนกันค่ะ mm hmm. ค่ะจากเรื่องที่สองที่เราได้เรียนไปนะคะสมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมของวัสดุนะคะ mm hmm. คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะคะเกี่ยวกับวัสดุที่เกิดจากการ นำวัสดุที่ได้มาผสมกันนะคะสมบัติของวัสดุที่ได้จากการนำวัสดุแต่ละชนิดมาผสมกันอาจเปลี่ยนแปลงไปจากสมบัติของวัสดุก่อนผสมทำให้วัสดุหลังผสมมีสมบัติเหมาะสมต่อการนำไปใช้ประโยชน์นะคะอย่างเช่นการนำแป้งมันผสมกับน้ำแล้วให้ความร้อนนะคะก็ใช้ในเรื่องของการทำกาวแป้งเปียกนะคะดังรูปภาพที่นักเรียนได้เห็นนะคะ การนำแกรไฟต์มาผสมกับดินนะคะเพื่อทําเป็นไส้ดินสอนะคะนักเรียนก็คือดินสอที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะไส้ดินสอที่เราใช้เนี่ยก็คือเกิดจากการผสมกันระหว่างแกรไฟต์ผสมกับดินนะคะาการกระชือจะเข้าโรงงานสาหกรรมแล้วอัดมาแปรรูปเป็นแท่งให้เราเนี่ยได้ใช้กันนะคะการนรําเศษไม้หลายๆชนิดมารวมกันแล้วผสมกับกาวเพื่อทําเป็นไม้อัด นะคะไม้อัดนักเรียนบางคนอาจจะเห็นว่าที่บ้านของนักเรียนก็มีนะคะซึ่งเป็นแผ่นขนาดนี้นะคะทําได้อย่างไรนะคะก็คือเกิดจากการนรําเศษไม้หลายๆชนิดนะคะมารวมกันนะคะซึ่งผสมกับกาวแล้วก็ผ่านโรงงานอุตสาหกรรมนะคะแปรรูปมาให้เราได้เห็นว่าเป็นไม้อัดก็คือเกิดจากการผสมกันของวัสดุค่ะนักเรียนนะคะ ในคลิปต่อไปหรือในสัปดาห์หน้านะคะคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของประโยชน์ของวัสดุนะคะวัสดุที่ใช้แล้วนักเรียนอาจจะสงสัยว่าสามารถนํากลับมาใช้ใหม่ได้หรือไม่นะคะเราก็จะได้เรียนรู้ในกิจกรรมในครั้งต่อไปนะคะคุณครูขอ,อทิ้งท้ายอนิดนึงนะคะให้นักเรียนนะคะทําบันทึกนะคะกิจกรรมและตอบคําถามให้ทันนะคะไม่ยากสําหรับนักเรียนค่ะ